เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ ท่าน้ำบริเวณหน้าวัดกลางคลองสาม ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี รองศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์วิรศักดิ์ ฮัดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม และนายกสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแข่งขันเรือพายองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นโดยองค์กรภาคีความร่วมมือภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน สืบสานกีฬาพื้นบ้านของไทยมาตั้งแต่อดีต และได้สืบทอดเป็นประเพณีของชาวไทยมาอย่างยาวนาน ซึ่งการแข่งขันเรือพายมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีและแข็งแรง สร้างความสามัคคีของประชาชนในชุมชน พร้อมส่งเสริมและอนุรักษ์ สืบสานกีฬาพื้นบ้าน ส่งเสริมการท่องเที่ยว และพัฒนาเศรษฐกิจในท้องถิ่น ในโอกาสนี้อำเภอคลองหลวงร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้รังสรรค์เรือเพื่อนำขบวนพาเหรดเรือในพิธีเปิดจำนวนสองลำ ประกอบด้วยเรือลำที่หนึ่งคือ เรือพุทธบูชามหาบารมี น้อมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ปูชนียธาตุ อันทรงคุณค่าและศักดิ์สิทธิ์ เป็นเครื่องระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นธาตุที่เกิดจากการปฏิบัติบารมีทั้ง สามสิบ ทัศของพระบรมโพธิสัตว์ จนทรงบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก และเรือลำที่สองคือ เรือมหามงคล เจ็ดสิบสอง พรรษา พสกนิกรชาวอำเภอคลองหลวง องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ร่วมแสดงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เช่น แกงไตปลา ปลาร้า